สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้เฮาอยู่ร้านตัดผมนะครับตอนนี้พาน้องแม็กกี้มาตัดผมครับร้านตัดผม ใส่ว่าซั่นโอ้ยผู้หญิงตัดบ่ได้ตัวนี้ หลังจากผ่านไปแล้วประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ เอาแม็กกี้คือเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาจังซี่ <laughs> ปาด เพิ่นสิเรียกเอาทรงใดวะ อยากเห็นเด้มันตัดเอา เกือบเพิ่นก็ <laughs> เอาอีหยังแวบๆวะ เกือบ power bank วงแคทตก เกือบจังซี่เกือบแม็กกี้ เกือบจังซี่เบิ่งเกือบป๊อป Indy Smiles ครับ มันบ่งบอกถึงความแตกต่างกันอยู่ ว่าผู้ใดมีแฟนคลับกับบ่มีแฟนคลับเอาผู้ใดว่านี่
หาบอกอันนี้ซื้อเองอยู่แล้ว
เอา เยาว่า ปาด ไม่เฮ็ดคือหมูเด้เฮ็ดตุหลูเฮ็ดตุมุติมี
หาบอกคนบ่ได้อ้วนปานนั้นนะคะ
เป็นคนอยู่นี่ ปา
คนละเว้ยเนาะ
ด
คนมันคนธรรมดาคนรอครับ
คนรอ ปาดเมื่อกี้
ครับ
พี่วิวไหม
นี่ไง
ซื้อซ่ามาให้
ได้เลย
ขอบคุณพี่วิวมากนะครับที่ซื้อชามาให้พวกเรานะครับ เมื่อกี้
ครับ
ชิมบอพี่วิวซื้อซ่ามาให้
ใช่
ซ่ามาสูบ
บาบ่ได้สูบจักเที่ยเด้อ
ไม่ได้สูบเป็นไงเมื่อคืนนี้ก็ควรออกดังหินๆอยู่
โอ้ยอันนั้นมันหนาวคนเลยออกไหน
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกอันเบิดตัวนึงว่ามาต่อมาต่อเนาะ
โอ้ยหาเว้าอันนั้นมันคนละอันดอกนั่นก็ได้
เอา อย่าว่าโถ่
ก็แค่สูบสองอันแน่
<laughs>
โอ้ย
คนละหูหมดเลย บ่แม่นโอ้ยชานี่แหมชาเขียวชาหยังนี่แหม อันนี้ขอบคุณพี่วิวมากนะครับที่พาพวกเราสองคนไปกินข้าว กับอันมาตัดผมนะครับ
แต่เย็นนี้แม็กกี้สิเลี้ยงยังมื้อแลง แม็กกี้สิเลี้ยงหมูกระทะก็เลยซื้อ
อ๋อ
โอ้
ชามา ซื้อชามาแลกเปลี่ยนกันตัวเนาะ
อีหลีติ
เงินค่าแววๆในใจนี่ล่ะแม็กกี้
เอาถามเย่นะ มีความรู้สึกจังไดมาอยู่กับ แก๊งลงสีเขา
รู้สึกว่ามันสิ
<laughs> วน
รู้สึกว่าเสียงกลนี่ข้างแบบว่ามันข้ามห้องมาเลยแหม่เสียงเมื่อคืนนี่ ช่วงประมาณตี
<laughs>
2นี่แหละ
ช่วงนี้ก็ต้องอาศัยพี่วิวครับเพราะว่ารถพัง
พูดไม่เพราะนะเสียงโกนนะ
อะไรนะอะไรนะ พูดยังก็
เสียงโกนมันพูดไม่เพราะเลย
จะได้เดาว่าเป็นเสียง Indy Smiles หรือว่าเสียงอัน
มันไม่ใช่เสียงโกน
หรือว่าเสียงแม็กกี้
มันคือเสียงอะไร
เสียงอะไรคะ
มันเป็นเสียงควรเวลานอนหลับ เสียงสมาธิ
โอ
โอ
เสียงเขาทำ
้
้
สมาธิตัว
สมาธิแนวใดอีกมีหมด
อ้าวว่าแต่เขาเฝ้าพระอินทร์ยังไง
<laughs>
ว่ามันนกปีนเขารวดเนาะ
เสียงสมาธิ
มองมันกับโพดดอกกระขามห้องแม่สิอัดคลิปไปได้มื้อรุ่น
โอ้อัดไว้ขายกับบ่ได้จักบาทดอก อีหลี
คนเสียงมวนร้องเพลงกับมวน
ว่าแต่โกนยังม่วนเว้ย เขาขี้พุ่นเนาะ
บนหาทรงเลยเลยวะ โอ้ ไปแล้วล่ะเอาซ้ำนี้เป็นยังล่ะ
ว่าติ
<laughs> เออได้เลยว่ะ
ได้อยู่ดิ ได้อยู่นะทรงเนี้ยแม็กกี้
โอ้ยอย่าว่าต่อ
เอ้ยเอาจังนี้ละ
อย่าว่า
ทรงนี้โลกจำแน่นอนเลย
โอ้ยเอาสั้นๆเนี่ย
อุ้ยอย่าสั่นหลายหนามันสิใหญ่
บ่เป็นหยังนะครับหน้าใหญ่ใครกบผมยาวอยู่ดอก
ให้เพิ่นออกแบบเลยสร้างเพิ่น แน่นอนอยู่แล้ว
ป้าตัดผมแล้วนะขนาดสนิทก็คือมันรอเนี่ยวะ
ยาวแล้วมันหนหวย
ตัดผมแล้วก็อาบน้ำนี่แหละแม็กกี้บ่แม่น 3 มื้อบ่อาบไปหอบเพียงเบิดมื้อก็บ่อาบน้ำ
ว่าตัดผมล่ะ เฮ้ยหาว่าเนาะอาบอยู่ดิล่ะ
ไอ้คำนี้มันคุ้นๆเนี่ยไปห่อเฟี้ยงกับว่าอ่ะมันบ่แม่น
เฮาไผวะไผวะ
<laughs> เอ้ยบ่น่ากัด
ได้ยินข่าวว่าบ่อาบน้ำซั่น
ไผวะไผวะ
กัดกันอีกแล้วบ่น่ากัดกันระยะไกลๆดอก
ไผวะไผวะ ไปหอบเพียงนี่ไผเนาะ
<laughs> โอ้ยกินสูบซ่าจากบังก่อนนะ ไม่กี่กินบ่หรือตัดแล้วจังกินเนาะ
ละตัดแล้วผมยังสิไปสูบบ่เนี่ย
ฟังเสียงสูบซ่าเมื่อกี้
แม่
ปาดแซ่บแท้วะ
คืออยู่ตัวละ
มันต้องเฮ็ดให้มันใจยาวๆแหม ใจยาวๆมันสิเชื่อ
โอ้ร้านอ้ายเพิ่น
ว่าแม็กกี้มาตัดผม
ร้านเพิ่นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือดีดีครับ สะอาดทันสมัยครับ
สมัยใดครับ
มือก็สมัยอยู่
ระวังผมแหวงเด้อว่าดีๆเด้อแม็กกี้เด้อ
เอาทันสมัยเนาะ
เอาก็อย่าเห็นไอ้สร้างบนหัวเพิ่นหัวมาเที่ยหนึงก็มือมันกระตุก <laughs> เปิดเปิดเปิดเอ้ยเปิดขาง
เรื่องเก่าออกรายการมันออก
อ๋อคือจัง
เที่ยวออกไปเที่ยวคน
เอาตัดรอบบางอย่างตัดรอบบางอย่างอยู่ร้านนั้นบ่โอ้ รอบนั้นมันยังแบบไอ้ยังว่ามันสั่นเลย สั่นแบบไม่เป็นแบบว่าเหมือนบวชมาใหม่ๆไหมพี่นึกไหม
อืม
เออนั่นล่ะเอาแบบบอดนั่นล่ะ
มันไม่มี มันไม่เหมือนร่องลึกร่องอะไรเงี้ยแต่พี่เราตัดมาแบบมันเป็นร่องแบบไล่ระดับผมได้ดีมากเลย
อ๋อนั่นล่ะดีแล้ว
สุดยอดเลยว่ะ ผมตัดอีกรอบได้ไหมเนี่ย
แม่ข้างบ้านก็บอกอยู่นะว่า เขาตัดผมดี
อ๋อแต่ก่อนคือบ้านหลังนี้คือพี่วิวมาเช่าอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเคยมาเช่าอยู่กับพวกแต้มสี
เยาวาพระเอกแต้มสี แต้มสีปฐมนะ
แมนค่ะอยู่ด้วยกันค่ะ
ที่แต่ก่อนอยู่เคยสาวน้อยนะปาด
แล้วก็นอนน้ำกันทุกมื้อแล้วก็มีตั้มต้องรักก็มาทุกวันนะเมื่อก่อน
ปาด
นี่นี่แหละ กล่องเอเล่อยู่ข้างล่างนี่ แต่ว่าตอนเช่าเอาตรงนี้ที่เป็นที่จอดรถ
อ๋อตรงนี้เป็นที่จอดรถ
แล้วก็ยื่นแต่ข้างล่างข้างบนบ่ขึ้นไปเด้
อ๋อเป็นยังคือบ่ขึ้น
อันนี้ขึ้นข้างบนมาจากได้เอาข้างบนบ่
บ่ครับอันนี้บ่ได้ขึ้นไป
คือกันใส่ อยู่แต่ข้างล่าง
อยู่แต่ข้างล่างต่ำต้องรักกะมาแต้มสีกะมาวิวเพชรมณีกะมาแม็กกี้สายหืนกะมา
บ่ทันได้มา บ่เกี่ยวกันบ่แม่น
<laughs>
Indy Smiles บ่น้อมา
โอ
ผ้อเอ้ย
พอ <laughs> สั่งนี่พออ่อนนี่ย่อมาจากหยังอีก
บ่เว้า
วันสิรุดเว้านั่นบ่ <laughs>
เอารถ
พอบี
บ่ ผอก็ ให้เว้าวะ
<laughs>
ให้เว้าวะ
อืม หืม
ให้เว้าวะ
อืม
ให้เว้าวะ
นี่แม็กกี้ผมแรง
เพราะว่า ความลับสิเปิดเผย
เอ้ยให้เว้าได้ไป
<laughs>
พี่น้องครับ
ครับ
เตรียมตัว
<laughs> แอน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  เอา โอ้ยไม่กระสันไม่กี่สิพังแล้วนี่
บอกให้พังมันห่างสิ
มันหมุนไปข้าวหนึ่งมันเอียงปุ๊บ <laughs> แบบว่าเหมือนมือกระตุกเลยปุ๊บเลยทันทีได้ไหม
แม็กกี้เธอหล่อมาก
สุดยอดมากเลยถ้าเกิดป๊อปตัดทรงนี้ได้ปะวะ
บ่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 
อ๋อมันนี่คือกันเนาะ
บ่บ่บ่
เกือบคือสีเหลืองคือกันมึงไงคุณ
มาหาก๊อปปี้เศร้าเศร้า
สีเหลืองข้างนึงไหน
สีเหลืองข้างหนึ่ง
บ่ถ้ามันเป็นเบอร์เดียวกันก็บ่ได้ว่าได้แม็กกี้อันนึงเบอร์3อันนึงเบอร์5แม่รองเท้าแม่แต่คนละสีพร้อม
มันบ่มีไผใส่ได้คือเราเนาะ
ยังว่า
อ๋อก็ย้อนกับพระเอกพ้นนั่นแหละ บ่ฮักน้องฮักนุ่งก็บ่ให้ไปหรอก
โอ้ก็สิแบ่งกันโพดถึงฮักกันโพดเด้อ แบ่งเกิดเป็นคนละกิ่งมัน
<laughs> มันเอาไป ใส่บ่แม่งคนละกิ่ง
บ่ใส่เดียวกันก็บ่ได้ว่าดอก เบอร์3กับเบอร์5พุ่นเนาะ
แต่ว่ามันกล้าใส่ขึ้นร่องตากอากาศบ่เอา
<laughs> ขอเสียงหน่อยครับถ้าเกิดผมโดดลงไปตรงนี้จะมีคนรับไหมที่คนหันหลังเป็นแถว <laughs> โอ้ เสียงยังไม่กี่
ไฟช็อต
<laughs> มา รูปบนกรรไกรกำลังยึดปากอยู่ข้อเพิ่นก็จังหวะคือเหมาะดีแล้ววะ
อืม
คนสิรอเฮ็ดจั่งใดก็รอเนาะ
อ๋อธรรมดาพระเอกเนาะ
พี่อำนาจเลารอปูนบ่ว่ามื้อแลงสิชวนแม่กี้
โอ้ย เราบ่รอหรอกเราเฮ็ดก่อสร้างแล้วเราขายปลาร้า
อืม ปลาร้าหยังปลาร้าปากแดง
ปลาร้าปากแดง
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเค็มเอาเค็มเค็ม <laughs> ก็ยังพี่อื่นกว่าบ่แซ่บแซ่บเค็มเค็มว่าติ เอ้า โกนหนวดบ่แม่กี้ โกนอยู่บ่
โดนอยู่ครับ
พี่วิวไปเอาท่อแป๊บมามุกคือยังงั้น ตลกเสียงอีสาน <laughs> เล่นโกนมาดิ
เล่นกวนเอามือจกเข้าไปเดี๋ยวนี้
เล่นโกน คิดได้ยังไงนะ มีเมื่อกี้
ครับ
ตัดผมนี่เข้าไปถึงกับพ่อแหลมบ่ บอกว่าสิพาไปเอาเขียดอยู่ขาเราไหมขาเราแตกคักแตกเนี่ยเมื่อคืนนี่ไหม
โอ้
ขาแตกแบบ
มันคือมันเขียดแต่ว่าติ
<coughs> มันเขียดแต่ว่าจี
มันเขียดได้ขากูเตะ
โอ้ย ซาบังนี่แซ่บเว้ย
น่ากินมันได้
เฮ้ยพี่วิวซื้อมาให้สองแก้วคุณ
ผู้ใดสิซื้อมาแก้วเดียวเนาะแม็กกี้ก็ฮู้ว่าแม็กกี้กินหลาย แต่ของกินสองจาน เพิ่นสิเศร้าลายกินเลี้ยงแม็กกี้แล้วบัดนี้
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ซ้ำนี้คลิปหน้าพบกันไหมครับ สวัสดีครับ สวีดา